ไม่ได้หัวล้านนั่น
เฮ้ย เราทรงโครงหน้านี่พี่น้องกันเลยนะ ไม่หัวล้านเป็นเพื่อนกันหน่อยละ ไปที่เดิมไหมที่เกิดเมื่อกี้
ไหนอะ
นั่นนะเพื่อน mark ให้แล้วนั่นนะ mark สอง
โอเคจัดไป
เพื่อน mark ถนนเป็นเส้นเลยนั่น
เออ
อ้าวระวัง ระวังนะหนึ่งตีนะ
แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย
ผมมารถที่ถนนพี่พ้นลงมาเลย
อ๋อ ไปยัง
ไป เดี๋ยวคุณลุงหัวล้านๆคนนี้จะ <laughs> พาบินไปสักรอบดีไหมบินเครื่องบินละ
อืม
5 minutes later.
มาแล้วมาแล้วไปพี่เพื่อนมารอละ
แล้วอีกตัวหนึ่งอะ
อยู่ในรถไปแล้ว
M24ไม่มี
ไม่ขับไม่เอา ไม่ขับ ขับเลยมาหลัง
เอา อะไรวะ
<laughs> มาหลังขับเลย ไปตามถนนนะก็ได้ แล้วก็ฝ่าเมืองไป
ไม่ได้
ถนนมันพาถึงขอบวงเลย โอ้โห bot ยิง flare ด้วยนะน่ะเอ้ย bot ใช้บอลลูน นั่นนะบอลลูนขึ้นมานะ bot ใช้บอลลูน
ตรงไหนอะ
นั่นนะทาง290ไกลๆหน่อย เห็นรูปขาวๆอยู่บนท้องฟ้าเลย bot ใช้บอลลูน
ไม่เป็นไรไม่เห็น
แกล้งโยน C4 เล่นๆทิ้งไว้เมืองนี้ไหม ไม่เจออะไรที่น่าโยนใส่ <laughs> อุตส่าห์ได้ C4 มา ไม่มี เก็บเปลี่ยนเป็นอูซี่เหมือนเดิม โอเค วงต่อไปเลยพี่โอ้โหม้าเขียวโคตรอันตราย ม้าเขียวคือทางที่ ทุกคนจะโถมผ่านม้าเขียวอะ แต่ถ้าไม่อยากเสี่ยงพี่ก็ไปสุดขอบทะเลได้เลย airdrop airdrop พวก airdrop พวก airdrop เนี่ยม้าเขียว
อันนี้เหรอ
เพื่อน mark เอาไว้อะพี่มันอยู่ในวงก็จริงแต่ว่านั่นแหละไอ้ที่เราผ่านมาที่เหลือมีคน เสียงปืนจากข้างหน้า มีคนละ คนไปเลยก็ได้ มันมีคนละ นั่นนะนั่นนะอยู่บนหลังคาน่ะนะ จะเอา mark เล็กๆไหมบ้านเล็กๆอ่ะ
อืม
บ้านเล็กที่ต้องไปเนี่ย ขอบทะเลบังเกอร์นี่บ้านเล็ก
เออขอบทะเลขอบทะเล มาร์กไหน
mark สองพี่เป็นบ้านหมู่บ้านมีบ้านสี่หลังแต่ว่าไม่ได้ใกล้ทะเลนะ แต่ว่าน่าสนใจ
หึ
ขับวนสูตรนี้ไหมขับวนแล้วก็โยน C4 ไปสักลูก แล้วบึ้มแล้วค่อยเข้า <laughs> โอ้ยใหญ่ไปไหม
วนก็น่าจะรู้แล้ว
ฮะ ขับวนก็น่าจะรู้อ่ะ ไม่ใช่ที่นี่นะไม่ใช่ที่นี่นะ ทะลุไปเลยก็ได้ ที่นี่หลายหลังเกิน ข้างหน้านี่แหละข้ามเขาก็ถึงละ นี่แหละ ที่นี่แหละที่นี่แหละ สวย ยา เอ้ยเฮีย เอายามา
อะไร
จะหยิบยามันเดินไปหยิบหมวกไม่เอาหมวกเอายา เอาแล้ว
โอ้
ยินดีต้อนรับสู่ความสงบสุข
ตรงไหนที่เรียกว่าสงบสุข
นั่นน่ะมันยิงขึ้นฟ้าไปแล้วเมื่อกี้
หาบ้านขึ้นชั้นสอง
ก็มีอยู่หลังเดียวพี่ หลังมาร์คส้มนั่นแหละขึ้นชั้นสองได้ เฮ้ยอ๋อรถมาตามถนนนะ ตีลังกาด้วย อ้าวหงายท้องอ้าวเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เดี๋ยวจากม้าเขียวระวังด้วย
ผมเปิดไปแล้วเม็ดมี3ตัวนะมาส้ม รถมันกลิ้งแล้วมันไปไหนไม่ได้ มันอยู่กับที่
อ๋อ
เอาไปมาตอดมัน วงขยับแต่เราก็ยังเล่นได้อยู่
พันนู้นอยู่ไหนวะ
นอก นอเรียบร้อยตายหมด <laughs> ไม่รู้จักลุงหัวล้านซะแล้ว
กูมันยิงเฉียวหัวกูเลย
ลุง หัวล้านยิงแม่นนะขอบอก
ไอ้ที่บ้านนู้นนะ
บ้านนู้นก็ยังอยู่พี่ อยู่โกดังใหญ่ด้วย ลุงหัวล้านใหญ่จุด เขาขวานี่น่าขึ้นเหมือนกันนะ มีคนยิงผมว่ะ นั่นน่ะ
เดี๋ยวมีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้ามีคนข้างหน้า
กดเมาส์กลางครั้งได้อยู่นะเอ้ยปาไฟไปได้นะ หินนี่
นั่นนะ
BZ
บีแซด
เคลียร์พื้นที่ BZ ลูกสองเอ้ยผม BZ ไปหามันเคลียร์พื้นที่ วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปโน่นละ
<laughs> โดนควายขวิด
โอ้มีไกลๆมีไกลๆพยายามจะนั้นเราอยู่
อื้อหืออื้อหือ
โอ้ยขวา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 
ฮะ
มาร์คส้มมาร์คส้ม
เหี้ยแลกกัน คนละเม็ด
โดนไม่น็อก ดึงได้ไหม
ได้เนี่ยถอยมาให้ดึงละ
ควันไปแล้ว อวดอวดอวดเห็นมันอวดสีเขียวผมก็เลยอวดสีเหลืองบ้าง
จ้ะ
<laughs> วงจงยุด ติดละเรียบร้อยย้ายด้วย เราต้องวิ่งลงล่างอ่ะมีเนินให้เล่นอยู่ เดี๋ยวล่วงหน้าลงไปให้นะ ระวังตรงนั้น mark ส้มระวัง mark ส้ม
ตรง airdrop อ่ะ
mark ส้มระวัง mark ส้ม mark ส้มมีหนึ่งตี มันต้องเข้าไปอยู่แถว airdrop อ่ะพี่แล้วก็ระวังบนเขานะ เขามีรถจอดอยู่
อ่านี่ดูอยู่
โอเคเข้าได้เข้าได้ airdrop ไม่มีคนหมอบได้หมอบเล่นได้หมอบเล่นได้ อุ้ยคูณสี่คูณสี่จับความร้อนด้วย ของดีของดี ghillie ได้แล้ว ghillie ขาดแต่ปืนหลักแล้วตอนเนี้ย
ขอบคุณ
เก็บเสียง SR บอก3มีอยู่ในกล่องนะ ขอขึ้นไปดูกล่องใหญ่หน่อยเผื่อได้ P90 ได้ของดีแล้วพี่
เดี๋ยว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 มาเล่น mark ส้ม mark ส้ม mark เขียวมาก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งขอเคลียร์ของก่อน ghillie สีน้ำตาลพี่
อุ้ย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 แทงน้ำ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  แทงน้ำ
แทงน้ำ mark ไหน ข้างหลังเหรอ เอ้าเกือบวิ่งตัดหน้าพี่ ไหนฮะสไนหลังหินเหรอ
ใช่ไปอยู่หลังหินแล้ว
ผมไม่เห็นตัว แต่มีคน
ไอ้นี่อยู่ไหน
อะไร
อยู่รีขาวเหรอ
อยู่นี่เนี่ยใช่ใช่แต่กิริน้ำตาลอยู่ฝั่งซ้าย
โอเค อยู่ที่น้ำตาลดีกว่า
เพื่อนอ่ะ อ๋อเพื่อนอยู่ข้างล่างเพื่อนอยู่ข้างล่าง
ไม่รู้
หญ้าเยอะดีนะกลับมาใหม่ ดีนะได้กิลลี่ รถมาทางเรา จอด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 
จอดตรงนี้ก็สวยสิ
มาคนเดียวนะลงแล้วนะลงแล้วนะหลังต้นไม้ต้นนี้ ออกต้นขวาละ เรียบร้อยเพื่อนยิงน็อก
จบ
ขอบใจ ยิงน็อกเอาไว้เพื่อนมาซ้ำอ่ะ ไอ้ตีนั้นอ่ะที่ขับรถคู่กันมาเมื่อกี้อ่ะ
มีตัวหนึ่ง กิลลี่ด้วย
ยิง
โดดอยู่
โอเคปล่อยไป
อยู่ที่บ้าน
อยากเข้าไปแปะ C4 แล้วก็ถอยจังเลยแต่ตายแน่ๆถ้าเข้าไป
มันมาหาเรา
ใช่แล้ว
สองตัว
เรารอมัน จากซ้ายใช่ไหม
ใช่จากซ้าย มาละมาที่หินแล้วนะ
ในควันน่ะเหรออ๋อเห็นแล้วแล้ว มีอะไรที่ขว้างไหมเนี่ยไม่มีเหลือ C4 อันเดียว แต่มันอยู่นอกวงอ่ะมันต้องมาหาเราอ่ะ
ตีหนึ่งนะ
มันอ้อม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 มันจะเล่นเรา
อ่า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  ปล่อยปล่อยปล่อยคนเล่นเรา
เพื่อนเปิดดิเพื่อนเปิดแล้วดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ซ้ายไม่ลงอ่ะ
นี่แน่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 
เชี่ยมันเห็นพอดีเลย มันเห็นพอดีเลย โอ้โห P90 ที่หายไป เออ <laughs> โดนล้อม
โอ้ย สุดยอดเพื่อนเอ้ย